ดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีตัวตัดหญ้านะคะ ตัวนี้นะคะขนาด 1.15 เมตรนะคะ ตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่ 20 แรงขึ้นไปเลยนะคะ 20 ถึง 36 แรงนะคะ ตัวนี้เข้าร่องอ้อยได้นะคะพรวนดินในป่ายางสวนยางก็ได้นะคะ ตัวนี้ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ของค่ายฮุยนะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0817294501 หรือ 0929422503 นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาทางไลน์ได้นะคะที่ 0929422503 นะคะ ร้านของเรานะคะจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่องภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ Facebook Page นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์หรือช่อง YouTube นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้มนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ